ใช้ภาษาผิดแล้วเราก็ห่อเหี่ยวใจไม่ใช่ภาษาไหนแต่นี่คือภาษาไทยภาษาบ้านเราไม่ใช่ภาษาที่ไหนไกลแล้วทำไมล่ะทำไมถึงใช้กันผิดอยู่ร่ำไปพิมพ์ใครจะเขียนคงต้องมาเรียนใหม่แล้วก็เข้าใจดีนานๆที่คงมีลืมเรามาฟื้นเรามาคืนเรามาทวนกันใหม่พยัญชนะภาษาไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวเอาเริ่มเลยไข่ขอไข่ขอกดคอควายคอคนคอระฆังงองัวจอจานชอจริงชอช้างซอโซ่ชอเชยยอหญิงดอชดาตอบตักทอฐานทอมันโททอพุเท่านอเนนดอเด็กตอเต่าทอตุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปลอปลาปอพึ่งฟอฟ้าพอปานฟอฟันพอสำเภามอมายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาออ่าง ไหวไหมเนี่ย ฮอโนและนี่คือพยัญชนะภาษาไทยประดิษฐ์อักษรด้วยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย คนไทยรักภาษาตัวเองมันยากตรงไหนเราไม่เหมือนใครเอกลักษณ์โดดเด่นยืนหนึ่งเรื่องภาษาเรารักภาษาไทยยืนหนึ่งเรื่องภาษาเรารักภาษาไทย เราแวระวังหลักการสะกดใช้คำและคนสดับตรับฟังจะเข้าใจเราผิดแต่ตรวจสอบให้ถูกและตามระเบียบวิธีเช็คดูให้ดีสะกดแบบนี้มันถูกหรือว่ามันผิดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเธอถึงต้องซีเรียสขนาดนั้นนะภาษาวัยรุ่นมันพูดง่ายสนุกสนานเฮฮากระป๋องเพื่อนและก็เธอผมน่าเบื่อน่าลำใหญ่จังมันก็ไม่ได้ผิดนะที่สมัยนี้มีคำศัพท์ใหม่ๆงอกขึ้นมาราวกับดอกเห็ดให้คุณสนุกสนานกับเพื่อนได้แต่ถ้าหากว่าเธอต้องใช้แบบทางการเธอต้องรู้หลักและใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะบุคคลสถานและมันมีแค่คำว่านะคะไม่ใช่นะคะอันนี้ก็อยากบอกให้หลายๆคนชอบใช้คำนี้กันผิดนะคะไม่มีไม้เอกนะจ๊ะคนไทยรักภาษาตัวเองมันยากตรงไหนเราไม่เหมือนใครเอกลักษณ์โดดเด่นยืนหนึ่งเรื่องภาษารักภาษาไทยยืนหนึ่งเรื่องภาษาภาษาไทยให้เอาว่าให้แทนสุดหัวใจไม่มีใครเหมือนใครเหมือนไม่มีที่ใช้ไล่งดงามเกินใครไพเราะจับใจเรารักภาษาไทยเรารักภาษาไทยเรารักภาษาไทยให้เอาว่าให้ราแม่มามาหรือมาพ่อมามาเถิดนะแม่มามาหรือมาพ่อมามาเถิดแล้วมนุษย์จะน้องแล้วก็พี่ทั้งน้องแล้วมาพร้อมใจกันมาช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทย